Fast Mania.
วันนี้เราจะไปพิสูจน์ดูว่ามันจะไหวไหม เพราะว่านี่เราจะไป อัดสีกันไปเลยนะครับ พร้อมเสบียงพร้อมอาหารทุกอย่าง ท้ายรถนะครับ ดูว่าตัวยาริสตัวนี้ 1.2 ครับ เครื่อง 1,200 นะครับ 92 แรงม้า จะ เกิดเหตุการณ์อะไร ขึ้นทับเบิก ไหวไหม ติดตามกัน
Run.
สะพานห้วยตองนะครับ ก็มาได้ 200 โลแล้วตอนนี้นะครับ ก็ถึงตอนเช้าพอดีเลยฮะพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ feeling นะครับ การขับก็วันนี้ก็ประทับใจกับไฟหน้านะครับ ว่าโอเคมากเลยไฟหน้าที่แบบจับถนนเยี่ยมมากนะครับ ทั้งไฟสูงไฟต่ำเพราะว่ามันเป็น LED นะครับ ช่วงล่างก็ผมว่ามันก็ให้ความมั่นใจในไม่เกิน 120 นะที่ผมพูดเหมือนเดิมเมื่อตอนที่ test drive นะครับ ก็ขับทางไกลก็ไม่ควรเกิน 120 แหละอยู่แล้วแหละตามกฎหมายด้วยแหละ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้คือผมมาได้เห็นความชัดเจนเรื่องของการขึ้นเขาแล้วก็ลงเขานะครับ การขึ้นเขาเนี่ยเรา ต้องลากเกียร์ลงมาที่เกียร์เป็นเกียร์ B นะครับ เกียร์ S อะไรพวกนี้ต้องใช้เกียร์ช่วยนะครับ เพราะว่าเครื่องมันแค่ 1,200 เอง แล้วก็ engine brake ตอนลงเขานะครับ ที่น้ำหนาวเนี่ย ต้องเผื่อระยะด้วยนะ เพราะว่า engine brake เขาจะมีน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นคือเขาจะไม่ดึงนะ ดึงได้จะไม่ได้ดึงมากนะแต่ดึงในระดับแค่แบบ ไม่เยอะอะไม่ถึง 50% เพราะฉะนั้นคือการขึ้นเขาลงเขาคันนี้ต้องใช้ สติด้วยนะครับ ในการขับนะครับ แล้วก็ต้องเผื่อระยะของการ engine brake ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ เราจะเริ่มขึ้นภูทับเบิกแล้วนะครับ เราเริ่มทางขึ้นแล้วนะครับ 17 กิโลนี้เราจะไปวัดกันดูว่า น้องยาริสของเราวันนี้ ต้องเค้นกันกับเครื่องแค่ไหนนะครับ วันนี้ว่าจะไปถึงไหมตอนนี้เราเริ่มใช้เกียร์ S แล้วนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ B นะครับ ก็ยังเป็นต้องเค้นอยู่นะครับ ตอนนี้เพราะว่ารถเรา 1,200 ซีซี เดี๋ยวเราไปดูตรงที่มันชันกว่านี้นะครับ โอเค ไปกันต่อครับ ตอนนี้เราก็ผ่านมาหลายโค้งแล้วนะครับ ถึงบ้านน้ำเพียงดินแล้วครึ่งทางแล้วนะครับ ใกล้ขึ้นถึงทับเบิกแล้วนะครับ ก็ตอนแรกจากที่บอกว่าจะขึ้นไม่ได้ผมว่าขึ้นได้นะ ขึ้นได้นะครับ โค้งพับไปหลายโค้ง แต่ก็ต้องดันเกียร์มาที่เกียร์ B นะครับ เป็นเกียร์ low สุดนะครับ เกียร์ต่ำที่สุดนะครับ ก็ต้องใช้ ตัวดันเนี่ยฮะเป็นไอตัวเกียร์ไทยของเกียร์นะครับ ดันช่วยนะครับ ก็จะโอเคหน่อยนะครับ แต่เกิด auto pure ๆก็จะ มีอาการว่าวอยู่หน่อยนะมีอาการว่าวด้วยนะครับ ของเกียร์แบบวืดเนี่ย เราดันมา B แล้วกัน นี่เจอหมอกด้วยเห็นไหมโอ้โห ยหมอกหนาๆเลย หมอกเพียบๆเลย ได้ครับได้ครับก็ ยาริสเราก็ โอเคนะไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ คือตอนแรกมาเราแบบกลัวที่สุดเลยอ่ะเพราะว่ามีน้องบอกขึ้นไม่ได้เว้ยอะไรเงี้ยโหเฮ้ยหมอกสวยจังเลย โห ทะลุหมอกครับทะลุหมอกทะลุหมอก หมอกเพียบ สำเร็จนะครับทริปนี้ ไม่มีอะไรน่ากังวลครับไปกับยาริสนะครับสบายมากกับเครื่อง1,200การขึ้นทับเบิก สบายสบายนะครับไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับไม่ต้องเค้นไม่ต้องอะไรมากผมว่าโอเคนะ ก็ระดับเครื่องนี้บอกว่าสามารถทำได้ขนาดนี้นะครับ บ๊ายบายเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนึกว่าจะไม่รอด